สวัสดีอาจารย์และนิสิตทุกท่านนะคะ เรามีชื่อว่าแอนนา เราเชื่อว่าทุกคนต้องเคยทานผลิตภัณฑ์ที่มาจากบริษัทที่เรานำมาเสนอในวันนี้ คือ Ichitan ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับบริษัทนี้กันก่อนดีกว่า บริษัท Ichitan นะคะ จดทะเบียนวันที่ สาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จัดตั้งโดยคุณตัน ภาสกรนาที เมื่อวันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายชาเขียวพร้อมดื่ม Ichitan กรีนที และมีเครื่องดื่มสมุนไพรคือเย็นๆนั่นเองค่ะ ภายใต้แบรนด์ Ichitan กรีนที ได้ผลิตชาเขียวออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม รสคือ หนึ่ง รสต้นตำรับผสมดอกชา ให้กลิ่นรสที่หอมกลมกล่อมฉบับชาเขียวญี่ปุ่น สอง จมูกข้าวญี่ปุ่น มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ มีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพ ผ่อนคลายสมอง สาม รสน้ำผึ้งมะนาว ทำให้สดชื่น ชุ่มคอ และอุดมไปด้วยวิตามินซีจากเลมอน และยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรเย็นๆ ที่มีทั้งหมด สอง รสชาติ คือ หนึ่ง น้ำจับเลี้ยง มีสมุนไพรจีน เจ็ด ชนิด ให้ความสดชื่น เย็นจากภายในสู่ภายนอก สอง เก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง ให้รสชาติกลมกล่อมหอมหวาน และมีความสดชื่นให้แก่ร่างกาย Product ของ Ichitan มีความเป็นออร์แกนิก พิถีพิถันในทุกขั้นตอนตั้งแต่ปลูก ดูแล และเก็บยอดชา เพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุด Price Ichitan เป็น Master of Green ราคาจึงสูงกว่าคู่แข่ง มีการคิดเกี่ยวกับขนาดและราคาที่ทำให้ผู้บริโภค สามารถดื่มจนหมดและไม่รู้สึกว่าได้น้อยจนเกินไป Place มีตัวแทนจำหน่าย วางขายหน้าร้านสะดวกซื้อ ห้างและแอปพลิเคชัน นอกจากนี้ยังมีตู้กดอัตโนมัติที่สามารถหาซื้อได้ง่าย สะดวกต่อผู้บริโภค โปรโมชั่น วางแผนโดยการทำแคมเปญจนมีภาพติดตาคือ ขายเสี่ยงโชคมากกว่าขายสินค้า แต่ปัจจุบันมีการทำแคมเปญแต่ไม่ทุ่มเท่ากับในอดีต แอนนาเชื่อว่าใครหลายๆคนคงยังไม่ทราบว่าบริษัท Ichitan มีช่องทางการจัดจำหน่ายแบบ สาม ระดับ มีตัวแทนจำหน่าย สาม บริษัท และมีการค้าปลีกที่ทันสมัยและแบบดั้งเดิม จึงสามารถให้กระจายสินค้าได้อย่างควบคุม และเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ต่อมาอันนาขอพาเพื่อนๆ มารู้จักกับจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสและอุปสรรคของ Ichitan กันบ้าง เริ่มจากจุดแข็ง เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ ไม่มีปัญหาหนี้สิน ได้ผลกำไรจากการขายสินค้ามาก และมีวัตถุดิบที่ดีในการผลิต จุดอ่อน มีคู่แข่งเพิ่มขึ้น การผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการ และขาดแคลนโรงงานในการผลิต โอกาส ผู้บริหารเป็นที่รู้จักในสังคม ตลาดให้ความสนใจกับสินค้าออร์แกนิก และธุรกิจชาเขียวเติบโตขึ้นมากในปัจจุบัน อุปสรรค มีคู่แข่งเพิ่มขึ้น สินค้าลอกเลียนแบบได้ง่าย และวัตถุดิบมีราคาสูง ในการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภค จะทำโดยการกระจายสินค้าให้กับกลุ่มลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และส่งต่อให้กับผู้จัดจำหน่ายสินค้าให้กระจายสินค้าให้กับร้านค้าปลีก และติดตามผลการขายในระยะเวลาการหมุนสินค้าในแต่ละพื้นที่ เพื่อกำหนดแผนการขายให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าในแต่ละพื้นที่ เช่นเดียวกัน เพื่อนๆสงสัยไหมว่า Ichitan ออกแบบช่องทางการตลาดไว้อย่างไร วันนี้อานามีคำตอบ Ichitan ใช้กลยุทธ์คือ สาม N Strategy หนึ่ง New Product พัฒนาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ สอง New Market มุ่งขยายช่องทางการตลาดใหม่ กระจายสู่ตลาดต่างประเทศ และ สาม New Business พัฒนาธุรกิจเพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีดิจิทัล ห้าจี ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการคัดเลือกและจูงใจสมาชิกในช่องทางการตลาด มีสองช่องทางคือ ซื้อผ่านออนไลน์ และหน้าร้านสะดวกซื้อ ทำให้กิจการได้รับผลประโยชน์ระดับมากที่สุด ผู้บริโภคสามารถซื้อได้สามช่องทาง คือ หนึ่ง ซื้อผ่านออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆ สอง ซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป และ สาม ตัวแทนผู้จัดจำหน่ายทั้งหมด สาม บริษัทด้วยกัน ต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์และราคา มีการขยายและปรับลดกลยุทธ์ในการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ คือ ตันซันซู ในคอนเซ็ปต์ ตันซันซูโคเรียโซดา สดชื่นซ่า ไม่มีน้ำตาล กลุ่มเป้าหมายคือ Gen Z มีไลฟ์สไตล์ที่รักสุขภาพ ต่อมาการส่งเสริมการตลาดที่ Ichitan เลือกใช้ คือ หนึ่ง สื่อโฆษณาผ่านทางโทรทัศน์ เพราะสามารถเข้าถึงผู้ชมได้ง่าย สอง สื่อออนไลน์เว็บไซต์ สามารถเข้าถึงกลุ่มที่ใช้อินเทอร์เน็ต และ สาม สื่อแบบ Out of Home ที่สามารถออกจากบ้านก็เห็นได้ ผ่านทางรถไฟฟ้าและป้ายต่างๆนั่นเอง มาถึงโลจิสติกกันบ้าง ก็คือส่งสินค้าให้กับผู้ค้าปลีกโดยตรงโดยใช้ระบบ Cross Dock เอ๊ะ ฟังไปฟังมาก็เหมือนฮอทดอกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขอโทษค่ะ ผ่านแนวคิดเพื่อตอบสนองลูกค้าได้อย่างมีคุณภาพ และทันเวลามีการออกแบบเป็นพิเศษ เพื่อให้ขนส่งจากพาหนะหนึ่งไปสู่พาหนะหนึ่งได้ นั่นเอง ช่องทางการตลาดระหว่างประเทศของ Ichitan มีการเลือกใช้สื่อ เฟซบุ๊ก มากกว่าการทำโฆษณา เพราะการทำโฆษณามีราคาค่อนข้างสูง ส่งผลให้ราคาสินค้าไม่คงที่ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มมีการขยายแผนการรุกตลาด ในกลุ่มตะวันออกกลางเพิ่มขึ้น โดยการปิดดีลกับตัวแทนจำหน่ายซาอุอาระเบีย และประเทศรอบๆ
ก่อนหน้านี้เห็นทาง Ichitan เนี่ยไปบุกตลาดอินโดนีเซีย
ครับ เอาไปมาห้าปีแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับที่อินโด
เอาเจ็บตัวมาห้าปีแล้วครับ
เจ็บเจ็บตัวเลยเหรอครับ
เจ็บตัวครับการที่เราไปประเทศประเทศหนึ่งอะเราดูเหมือนง่ายแต่จริงๆมันไม่ง่ายหรอกครับเพราะว่าเรายังมองผิวๆก็เหมือนคนมองเข้ามาเมืองไทยว่าเออประชากรเมืองไทยมีเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านเมืองจีนมีพันกว่าล้านแต่พอเข้าไปพบ แล้วเราก็จะเจออุปสรรคที่เรามองไม่เห็นหรือว่าเราคาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ
นี่เป็นเป็นปกติเวลาเราไปต่างประเทศเราเรามีโอกาสนะครับคนที่ไปแล้วก็ประสบความสำเร็จเลยมีแต่มีโอกาสเจ็บตัว
อืม
ก็เยอะเคยการเจ็บตัวนั่นคือหมายถึงว่าเราไปเรียนรู้กับคนอินโดนีเซียจริงๆเราไปแล้วเราได้ไปพักโรงแรมไปขึ้นรถเราไปกินข้าวกับเขาไปตามซอยตามตอกเราเรียนรู้จริงๆว่าเขาต้องการอะไรครับเนี่ยผมก็ใช้เวลาเรียนรู้กับอินโดนีเซียประมาณสี่ปีนะครับที่เราขาดทุนมาปีที่แล้วเป็นปีที่เราเริ่มขาดทุนน้อยลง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 นะครับแล้วปีนี้อาจจะเป็นปีปีแรกที่เราอาจจะได้กำไรหลังจากผ่านมาแล้วห้าปี
อืม ถ้าเกิดอยากจะบอกถึงนักธุรกิจคนอื่นๆที่ที่กำลังจะ บุกไปทำต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยครับ
สมมติตอนนี้เอาใหม่แล้วก็ถ้าผมจะไปประเทศอื่นผมอาจจะส่งพนักงานไปอยู่ปีหนึ่งก่อนยังไม่ต้องทำอะไรปีหนึ่งเลย
ปีปีโอ้โห เออ
คุณไปเที่ยวของคุณอะไปหาข้อมูลไปคุกคีกับเขาก่อนอย่าเพิ่งทำธุรกิจเอาของผมมันไปแล้วลงเลยไงแล้วเราก็ไปคุกคีไงแต่การคุกคีเรามันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยเจ็บตัวไปด้วยคุกคีไปด้วยใช่ไหมแต่ถ้าคุณอยากไปต่างประเทศคุณไปอยู่กันสักปีหนึ่งก่อนแล้วคุณมีแฟนที่เมืองจีนก่อน
อืม อ๋อหาหาแฟนคนนั้นที่นั่นเลย
อ่าคือถ้าผมถึงบอกแนะนำว่าถ้าใครอยากจะไปอินโดอยากไปเมืองจีนนะผมแนะนำหนุ่มโสดที่ยังไม่แต่งงานนะเหมาะสมที่สุดเลยครับคือไปที่นั่นก็มีแฟนที่นั่นด้วยใช่ไหมแล้วก็ได้เข้าใจชีวิตเขาจริงๆได้รู้จักคนเขาจริงๆไม่ใช่ฟัง research ประชากรเท่าไหร่ยังไงเท่าไหร่คือสุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่านิสัยเขาจริงๆเขาอยากได้อะไรโอกาสที่คุณจะเสียหายก็มีน้อยแล้วก็โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จก็มีเยอะ
มีมากขึ้น
อ่าแน่นอน
เพื่อนๆทราบไหมคะว่า Ichitan มีการทำช่องทางสมัยใหม่ นั่นก็คือเพจ Facebook YouTube และเว็บไซต์แอปพลิเคชันที่สามารถให้ซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้ แต่แต่แต่ ทั้งหมดนั้นยังไม่สามารถครอบคลุมได้ เพราะในปัจจุบันแล้วมีแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือ Instagram TikTok และ Twitter ที่นอกจากจะสามารถทำคอนเทนต์แล้ว ยังสามารถซื้อสินค้าได้ในเวลาเดียวกันอีกด้วย มาถึงตอนนี้อันนาเชื่อว่าใครหลายๆคนคงจะเบื่อเสียงอันนากันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ขอโทษนะคะที่เสียงอันนานั้นแสบแก้วหูไปนิด เอ๊ะ หรือว่าไม่นิดนะ แต่ช่างเถอะค่ะ มาสู่หัวข้อสุดท้ายกันดีกว่า กลยุทธ์ที่เหมาะสม คือผลิตโดยทีมงานค้นคว้าวิจัยที่มีประสบการณ์ เพื่อตอบสนองความต้องการ เทรนด์บริโภคเครื่องดื่มคุณภาพสูง ครอบคลุมผู้บริโภคหลากหลาย และเลือกเฉพาะยอดใบชาอ่อน เพื่อคงความละมุนและรสสัมผัสของชา เอาละค่ะ ลำดับต่อไป แอนนาจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทัวร์การทำงานของบริษัท Ichitan กรุ๊ปกันนะคะ สำหรับวันนี้แอนนาต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตั้งใจรับชมและรับฟัง หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้พบกันอีกนะ